เทคานขอเบิก500,000ธนาคารให้500,000แล้วตัวเองไม่ทำต่อธนาคารก็เสียหายเหมือนกันถูกปะ
แล้วในกรณีที่ผู้รับเหมาอ่ะทิ้งงานไปอย่างเงี้ยทำไงอะครับ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสถาปนิกบ้านๆกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีไอเดียดีๆ คอมเมนต์ข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ อ่ะสมมุติว่าเราปลูกสร้างบ้านเนี่ยครับ
ครับ
มันมีแต่แบบบ้านใช่ไหมแล้วไอ้พวกรั้วท่อระบายน้ำรอบๆบ้านอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้ให้กู้
ไม่ได้ให้กู้แล้วมันอยู่ถ้าสมมุติว่ามันมีตั้งแต่ในสัญญาของผู้รับเหมาตั้งแต่แรกอ่ะ
อืม เอาพิจารณา
ก็จะพิจารณาตามแบบ
ใช่ใช่ใช่พิจารณาตามแบบ
อืม ก็คือแบบมีแค่ไหนเราก็จะปล่อยกู้ตามแบบโอเค
ใช่ถูกต้องถ้าตัวเองเขียนรั้วมาด้วยอ่ะก็ได้ใช่
ก็จะพิจารณา
เอาถามหน่อยถ้าเขียนแอร์เขียนอะไรพวกนี้ไปด้วยได้ไหมเอาอย่าง
ถ้าสมมุติว่ามีแอร์มี
แอร์สี่ห้องเราอยากจะติดแอร์สี่ห้องรวมไปในนั้นได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ค่อยให้ส่วนมากจะให้แค่โครงสร้างอืม
โครงสร้าง
เพราะอย่างนั้นถือว่าเป็นงานตกแต่ง
ใช่ถูกต้อง
โอเค
มันเคลื่อนย้ายได้ตัวเองนึกออกปะธนาคารจะปล่อยไม่ได้ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวถอดไปขาย
<laughs> ว่าเออมันเคลื่อนย้ายได้
อ๋อ ธนาคารเนี่ยจะปล่อยวงเงินกู้ในแบบก่อสร้าง ถ้าเป็นรั้วเป็นสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะได้หมดเลย ถ้ามันมีอยู่ในสัญญาผู้รับเหมา
อืม
แต่จะไม่รวมพวกเครื่องแอร์พวกอะไรที่มันสามารถลอยตัวสามารถถอดออกได้ใช่ไหมโอเคสมมุติว่าในกรณีน้องสองคนเนี่ยครับเขามีเงินออมเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของสิ่งปลูกสร้างอีกเขาสามารถกู้ได้100%อยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะ ใช่เราให้กู้ที่100%ของมูลค่าสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขาต้องมีศักยภาพในการผ่อนชำระคืนสมมุติว่าเขาจะกู้ปลูกสร้างบ้าน2
อืม ครับ
ล้านแต่น้องเนี่ยรายได้แค่20,000 20,000ก็คือจะผ่อนได้แค่8,000เพราะถ้า 8,000ก็จะกู้ได้แค่1.5
อ๋อฮะ
ล้านอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะปล่อย2 ล้านไม่ได้นึกออกใช่ปะเออเราก็ต้องใช้เงินตัวเองบางส่วน
อ่างั้น
คนอันนี้ในกรณีที่รายได้คนเดียว
ใช่
ยกตัวอย่างในกรณีนี้เลยนะครับว่าอย่างเช่นน้องพัดกับน้องหมีเนี่ยเขาสามารถกู้ได้เท่าไหร่เลยตอนนี้
ค่ะ ถ้าน้องหมีรายได้ต่อเดือนที่20,000ใช่ไหมคะน้องพัดอีก20,000สองคนรวมกันรายได้40,000ไม่มีภาระอะไรเลย16,000 บาทต่อเดือน2.5 ล้านค่ะ
2.5 ล้านก็เกินวงเงินที่เราจะทำอีก่
ใช ใช่
อาจจะต้องไปขยายบ้านเพิ่ม
ปลูกได้อีกเลยประมาณ 2.5 ล้านได้ปลูกได้อีก
โอ้ยังปลูกได้อีก สมมติว่าเรามีเครดิตอย่างเงี้ยแล้วอ่ะเราควรทำเท่าที่เราอยู่หรือว่าเราควรกู้เต็มวงเงินของเราเลยต่ออย่างนี้ไหม
เอาจริงๆถ้าถามอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะเอาตามความจำเป็นของเราจริงๆจะดีกว่าค่ะไม่ได้หมายความว่าเรามีศักยภาพกู้ได้5 ล้านแล้วเราควรจะกู้5 ล้านเลยแต่ความจำเป็นในการใช้พื้นที่บ้านหรือในการใช้ชีวิตของเราค่ะมันไม่ถึงขนาดนั้นเราก็ไม่ต้องสร้างหนี้เยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เหนื่อย
เพราะยังไงเราก็ต้องหา
ถูก
ต้นไปลดต้นลดดอก
ใช่ ใช่ เอาที่ชีวิตเราอะเราคิดว่าเราควรจะมีอะไรแล้วมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราไหว
ไม่หนักมากด้วย
อ่าใช่จะได้ไม่เหนื่อย
อืม
อืม
แล้วอันนี้ถามเพิ่มเติมนะคะคือที่ดินของเราเนี่ยทุกวันเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่มีบ้านหลังเก่าอยู่แล้วแล้วก็บ้านหลังใหม่ที่เราจะปลูกส่วนบ้านหลังเก่าเราจะรื้อแล้วถ้าในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะทำเป็นทาวน์เฮาส์หรืออาจจะทำไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
เอาให้คนเช่า
เช่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรามีภาระในการกู้อยู่แล้ว
อ่าฮะแล้ว
ยังผ่อนไม่หมด
ในส่วนที่บ้านนี้ก็คือระยะยาวใช่ไหม 30ปี
อืม อือหืออือหือ
อันเนี้ยกู้ปลูกสร้างเพิ่ม
อ๋อหมายความว่า อ่ะสมมติเราถ้าเราปลูกบ้านเสร็จ
อ่า
เราจะมีพื้นที่ว่างตรงเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเราจะใช้พื้นที่ว่างของเราตรงเนี้ยในการทำอะไรเพิ่มเติมโดยการที่จะขอกู้กับธนาคารถูกไหมคะ
ใช่ ใช่
ครับ
อ่ะอันนี้เราต้องแบ่งออกมาเป็น2อย่างก่อนคือธนาคารเนี่ยจะมีสินเชื่อ2ประเภทหนึ่งคือสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยเราให้สำหรับลูกค้าที่เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยจริงๆอย่างที่ตัวเองกู้ครั้งแรกก็คือปลูกสร้างบ้านเนี่ยคือสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย แต่คือ2ถ้าเราจะทำการพาณิชย์เช่นปลูกทาวน์เฮาส์ขายปลูกห้องแถวให้เช่าอะไรไอ้พวกเนี้ยค่ะมันจะเป็นสินเชื่อธุรกิจซึ่ง
ให้เช่า ดอกเบี้ยก็จะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ถูกต้องดอกเบี้ยมันจะแพงกว่าเดิมแล้วก็ระยะเวลาผ่อนชำระมันจะสั้นกว่าเดิม
เราติดเรื่องบ้านอยู่
สมมุติว่าอ่ะ ตรงนั้นเป็นภาระที่ค้างอยู่
อ๋อเป็นภาระที่ค้างอยู่ไม่ใช่ว่าต้องจ่ายให้หมดแล้วค่อยมา
ใช่
ไม่ต้อง
อ๋อไม่เราอาจจะ
วันนั้นเราอาจจะมีรายได้ทางอื่นมาเพิ่มอีกก็ได้
เมื่อมากขึ้นใช่ถูกต้องแต่สินเชื่อธุรกิจเราจะให้กู้น้อยนะแบบว่าให้แค่70%สมมติว่าตัวเอง
แล้วเราบอกว่าเป็นกู้เพื่ออยู่อาศัยได้ไหม
ไม่ได้
เราดูแบบบ้านเป็นหลัก
แค่ตึกอาคารพาณิชย์สองห้อง
อาคารพาณิชย์
อ่ะอันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้
สมมติ แต่ถ้ามีเกี่ยวกับการค้าอะไรพวกนี้ก็จะไม่ถือว่าอยู่ในกรณีของอยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยอ่ะ
ก็เราปลูกไปก่อนแล้วค่อยไปให้เช่าทีหลังไหม
แต่ อยู่อาศัยบ้าง
ไม่ได้
ก็
ก็
สมมุติว่า
เจตนาเพื่อ
อย่างนี้สมมุติ
ใช่
อยู่อาศัย
ว่าถ้าบ้านตัวเนี้ยผมเงิน วงเงิน1.8 ล้าน ผมมีเงินอยู่1.2 ล้านผมก็เพิ่มอีก
600,000
600,000ถ้าผมกู้600,000เนี่ยวันหนึ่งผมอยากจะทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มผมก็ยังมีวงเงินที่เหลือ จากตรงเนี้ยสมมติจากที่ประเมินได้ใช่ไหม
น้องจะกู้แค่พอใช้จะกู้แค่ 600,000
สมมติผมจะกู้แค่พอปลูกแล้วผมอยากจะต่อเติมอยากจะมีธุรกิจทำอย่างอื่นเนี้ยแบบในส่วนพื้นที่บ้านอยากจะมีร้านค้าอะไรเงี้ยผมก็สามารถกู้
คือจะกู้เพิ่มเพื่อมาทำธุรกิจอะไรเงี้ยเหรอคะ
เพิ่ม ก็สามารถ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นที่บอกว่ามันจะต้องเป็นคนละวัตถุประสงค์กันอะไรเองดอกเบี้ยมันก็จะไม่เหมือนกัน
ปลูกกู้ต่อเติมไปเรื่อยๆก็สามารถทำได้
กู้เต็มที่ครั้งแรกเลยดีกว่า
ที่ทำได้
พอกู้น้อยแล้วมากู้เพิ่มกู้เพิ่มกู้เพิ่มมันจะเป็นการตั้งภาระไปเรื่อยๆซึ่งเราก็ต้องไปจำนองใหม่ไปที่ดินใหม่ส่งประเมินใหม่อะไรเงี้ยค่ะเออ
อืม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติผ่านแล้วงวดงานในการส่งธนาคารอันนี้ธนาคารก็จะให้เจ้าหน้าที่ไปประเมินเองเก็บงวดงานทุกรอบใช่ไหมคะ
ถูกใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีค่ะมีแค่ครั้งแรกครั้งเดียว
ครั้งแรก
ตอนที่ก่อนที่เราจะตั้งวงเงินนะคะ
อ๋อ
ก็คือประเมินที่ดินประเมินแบบ3,210 บาทจ่ายครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นพอเต็งบอกว่าพี่เมย์เทคานเสร็จแล้วขอเบิก200,000พี่ก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปดูเทคานเสร็จจริงไหมเขาก็จะถ่ายรูปมาแนบเทคานเสร็จตามงวดงานเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้ลูกค้า200,000ตัวเองก็ไปจ่ายผู้รับเหมา
อันนี้ อ๋ออันนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายระหว่างงวดงานที่ในการส่งงาน
ไม่มี ไม่มีจ้ะ ไม่มีค่ะจนกว่าจะเสร็จ แต่ที่ไม่เหมือนกัน
อืม งวดแรกก็คือแล้วแต่สัญญาผู้รับเหมามาเท่าไหร่
ถูกใช่แล้วแต่สัญญาผู้รับเหมา
30% 10% 25% แล้วแต่ว่าเราต่กลงกับ
แบบใช
ยังเทคานเสร็จแล้วเราส่งงาน
อือฮึ
ธนาคาร กี่วันถึงจะ
อ๋อสูงสุดไม่เกิน1สัปดาห์ไม่เกิน5วันทำการอ่ะสมมติว่าตัวเองแจ้งพี่วันจันทร์พี่แจ้งเจ้าหน้าที่เขาอาจจะไปอังคารหรือพุธความจริงอันนี้คืออยู่ที่คิวเขาด้วยนะว่าเขาจะไปประเมินพื้นที่ตรงนี้วันไหนบางทีเขาจะมีคิวในมือของเขาอยู่แล้วอ่ะถ้าเขาไปวันพุธแล้วเขาทำรายงานประเมินให้เราเสร็จปุ๊บสแกนเข้าสำนักงานใหญ่วันพฤหัสอย่างเงี้ยค่ะวันศุกร์ก็ได้เงินเลย
งวด อืม สะดวกช่วงไหน
ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วบ้านหนึ่งหลังเนี่ยสามารถซอยได้ทั้งหมดกี่งวด
ขึ้นอยู่กับ
สัญญาผู้รับเหมาเลย
ใช่ค่ะ
สัญญาผู้รับเหมาเลย
ถ้าบ้านแบบโอ้โหหลังใหญ่มากเขาก็จ้างกันหลายปีมันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมอะค่ะใช่ถ้าบ้านหลังเล็กจะมาปลูกปีครึ่งก็ไม่ใช่
สองงวดได้ไหม
ได้
งวดแรก50ได้เลยเหรอได้จริงเหรอ
ได้แต่มันก็ต้องไปครึ่งหนึ่งแล้วเปล่าถ้าตัวเองบอกว่าตัวเองเทคานอย่างเดียวแล้วขอเบิก500,000 อย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้ต้องคือสมน้ำสมเนื้อ
ธนาคารก็ไม่ให้ใช่มันต้องสมน้ำสมเนื้อกันสมมติว่าเทคานขอเบิก500,000ธนาคารให้500,000แล้วตัวเองไม่ทำต่อธนาคารก็เสียหายเหมือนกันถูกปะ
แล้วในกรณีที่ผู้รับเหมาอ่ะทิ้งงานไปอย่างเงี้ยทำไงอะครับ
หลักๆอ่ะธนาคารจะเอาบัตรประชาชนผู้รับเหมาที่ลูกค้าจ้างอะค่ะมาสกรีนเบื้องต้นอยู่แล้วว่ามีประวัติการฟ้องล้มละลายไหมมีประวัติอะไรที่มันอยู่ในแบ็คลิสต์ที่ไม่ดีหรือเปล่า
อือฮึ
ก็เหมือนช่วยลูกค้า
นิดนึงอยู่แล้วช่วยลูกค้า
ประกันความเสี่ยง
ช่วยตัวเองด้วย
ประกันความเสี่ยง
เพราะว่าถ้าลูกค้าเดือดร้อนคือธนาคารก็เดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่ามันก็ค้ำประกันอยู่ถูกปะใช่
ต้องวินวินทั้งสองฝ่ายครับ
จะไปเช็คจากไหนอะเนาะ
ใช่ถูกต้องประมาณนั้น
แล้วพวกค่าใช้จ่ายประกันอัคคีภัยประกันชีวิตอะไรพวกเนี้ยครับลองเล่าเรื่องเวลาจะกู้ปลูกสร้างตรงเนี้ยลองเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
อ่า อ่ะ ก็คือประกันอัคคีภัยเนี่ยค่ะเราจะรู้ว่ามูลค่าบ้านลูกค้าก็คือดูจากสัญญาผู้รับเหมากับ
ครับ
ประเมินแบบก็จะเอามา match กันสมมติว่าเจ้าหน้าที่ประเมินราคาประเมินแบบมาตรงตามกับราคาที่ลูกค้าแจ้ง1.5 ล้านเราก็จะคิดมูลค่าสิ่งปลูกสร้างทุนประกันนะคะเท่ากับมูลค่าสิ่งปลูกสร้างของลูกค้าเลยสมมุติ 2 ล้าน
อืมอืมอืม ก็ทุนประกัน 2 ล้าน
เราก็คิดทุนประกัน2 ล้านเลยใช่ใช่แล้วก็จะคำนวณเบี้ยไประยะยาวคือ30ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ในระหว่าง30ปีนี้ก็จะมีความคุ้มครองในกรณีอัคคีภัยภัยจากน้ำอะไรพวกนี้ค่ะก็จะคุ้มครองหมดที่เราคุ้มครองเนี่ยคือคุ้มครองให้ลูกค้าแต่ธนาคารก็คือเหมือนคุ้มครองทรัพย์สินของธนาคารด้วยถูกไหมคะเพราะว่าถ้าลูกค้ายังชำระไม่หมดบ้านก็คือทรัพย์สินของธนาคาร2ประกันชีวิตประกันชีวิตก็คือจะคุ้มครองผู้กู้สมมติว่าผู้กู้กู้2ล้านถ้ากู้ร่วมแบบนี้ค่ะเราจะแนะนำให้ทำวงเงินคุ้มครองคนละ1ล้านบาทคือคนละครึ่งหมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนหนึ่งหนี้เขาจะหายไปด้วยครึ่งหนึ่งมันก็จะไม่ลำบากหรือถ้ากู้คนเดียวเราก็จะให้เขาทำคนเดียวเต็มวงเงินเลยเพื่อที่วันหนึ่งถ้าเขาเป็นอะไรไปแล้วถ้าเขาไม่มีประกันตรงนี้ค่ะธนาคารก็ต้องมาติดตามหาผู้รับมรดกลำดับที่1ของเขาคือพ่อแม่สามีภรรยาลูกเพื่อมารับสภาพหนี้โดยที่ธนาคารไม่ดูเลยว่าเขามีรายได้ไหมแต่คือคุณต้องรับสภาพหนี้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นประกันตรงนี้มันก็เลยสำคัญธนาคารก็จะให้ความสำคัญเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับลูกค้าด้วยแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับธนาคารด้วยเพราะว่าธนาคารไม่ได้อยากยึดทรัพย์ของลูกค้าในวันที่แบบลูกค้าไม่อยู่แล้วธนาคารก็อยากได้ดอกเบี้ยเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าทำประกันอันนี้คือถ้าเราหายไปหรือเป็นอะไรไปค่ะประกันเขาก็จะจ่ายเงินก้อนให้กับธนาคารเลยธนาคารก็แค่โอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้รับผลประโยชน์ไปก็จะดีกว่าแล้วอายุน้อยๆอย่างเงี้ยเบี้ยไม่แพงหรอก
ครับ
2-3 หมื่นประมาณเนี้ยค่ะ
สมมุติว่าในกรณีของบ้านน้องหมีน้องพัดเนี่ยครับเขามีที่ดินที่เป็นของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็มีบ้านที่จะไปปลูกสร้างเวลาจดจำนองเนี่ยที่ดินต้องพร้อมบ้านใช่ไหมครับเขาสามารถเอาที่ดินเนี่ยไปคิดเป็นมูลค่าในการจดจำนองเพิ่มอีกได้ไหม
เอาวงเงินเพิ่มเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อคือขอ
ขอวงเงินพิเศษเพิ่มหรืออะไรเพราะว่าที่ดินที่เราไปฝากไว้ที่ธนาคารเนี่ย
ที่ดิน ทำได้ทำได้ค่ะทำได้
แล้วมันจะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าที่ดินอย่างเงี้ยฮะถ้าบ้านของเขาไม่ได้ใหญ่มากมาล้านกว่าบาทไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติว่าบ้านเขาแบบยันแบบ10
อืม
ล้านอย่างเงี้ยวงเงินเขาอาจจะกู้ได้แค่8 ล้าน
อืม
แต่เขามีที่ดินที่มันมีมูลค่าเงี้ยครับมันสามารถไปเพิ่มมูลค่าของบ้านให้มันสูงขึ้นได้ไหม
อืม ได้ได้ค่ะก็คือรวมกันทั้งหมดแล้วอะค่ะให้ไม่เกิน100%ของมูลค่าเนี่ยค่ะทั้งที่ดินแล้วก็บ้านรวมกัน
ก็คือที่ดินก็เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้
เงินได้ใช่
ก็จะเป็นราคาประเมินตามที่ดินไม่ใช่ราคาที่จะซื้อจะขายกัน
ไม่ไม่ไม่ ให้กู้ตามราคาประเมินที่
ที่ธนาคารออกที่ธนาคารไปประเมิน
ธนาคารประเมินใช่ค่ะใช่ไม่ใช่ราคาประเมินของที่ดิน
อ๋อ
อย่างนี้ธนาคารก็ต้องไปประเมินที่ดิน
ไปประเมินเอง
ใช่
ย่านนั้นก่อนว่ามูลค่า
ใช่ก็จะไปประเมินที่ดินของลูกค้าเลยอะค่ะธนาคารไปประเมินเนี่ยก็จะไปดูว่าที่ตรงนี้มันราคาประมาณเท่าไหร่เอาค่อยๆคิด
ต่อหนึ่งไร่เท่าไหร่ โอเคครับขอบคุณมาก
ครับ
ประโยคเปิดประโยคเปิด
ยากตรงนี้
อยากมีบ้านอยู่แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ค่ะ
อยากมีบ้านอยู่แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงมีใครช่วยได้ไหมครับ
สบาย <laughs> ไม่ได้เอาใหม่
มีใครช่วยผมได้ไหมครับ สวัสดีครับ